สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็มีเลขปักหลักสิบล่าง งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2563 ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่นปักหลักสิบล่าง สรุปเลข 10 สูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่น ปักหลักสิบล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคิดคำนวณหาเลขปักหลักสิบล่างนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ด้วยกัน 10 สูตร ในแต่ละสูตรนั้น หลักการคิดการคำนวณผมก็ได้นำเลข รางวัลที่ 1 งวดล่าสุดก็คืองวดวันที่ 1 สิงหาคม 2563 ครับ ผลการออกสลากในรางวัลที่ 1 ออก 569 391 ท้าย 2 ตัวล่างออก 91 ครับ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1931 ครับ ครั้งที่ 2 575 ครับ 3 ตัวหลังครั้งที่ 1 578 ครั้งที่ 2 089 เป็นแนวทางการคิดการคำนวณในสูตรปักหลักสิบล่างนะครับ ทั้งหมดมีด้วยกัน 10 สูตร ในแต่ละสูตรก็มาดูวิธีการคิดการคำนวณกันนะครับ ในสูตรที่ 1 ครับ สูตรที่ 1 ให้นำหลักแสนรางวัลที่ 1 ครับบวกหลักสิบล่างนะครับ หลักแสนรางวัลที่ 1 ก็คือ 5 ครับบวกหลักสิบล่างคือ 9 ครับ แสนบวก10นะครับสูตรที่ 1 แสนบวก10ล่างเท่ากับ 9 5บวก9ครับ5บวก9เท่ากับ14ครับได้14เอา4ตัวหลังนะครับ4ตัวหลัง นะครับ4ก็บวกจากเลข4เพิ่มขึ้นไป อันนี้เลข9ตัว9หลักนะครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ครับนี่คือสูตรที่1ครับต่อไปสูตรที่2ครับให้นำหลักหมื่นบวกหลักสิบล่างครับ หลักหมื่นรางวัลที่1นะครับก็คือเลข6ครับบวกหลักสิบล่างคือเลข9ครับ หมื่นบวก10ล่างเท่ากับ6บวก9ได้เท่ากับ15ครับเอา5ตัวหลังเลขทำสูตรเลยครับได้5ก็บวกจากเลข5เพิ่มขึ้นไป อันนี้เลข9ตัว9หลักนะครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3ครับนี่คือสูตรที่2ครับต่อไปสูตรที่3นะครับสูตรที่3ให้นำหลักพันบวกหลัก10ล่างนะครับหลักพันรางวัลที่1คือ9ครับบวกหลัก10ล่างคือ9ครับเท่ากับ9บวก9นะครับสูตรที่3ครับพันบวก10ล่างเท่ากับ9บวก9เท่ากับ18ครับเอา8ตัวหลังเลขทำสูตรนะครับได้8บวกจากเลข8เพิ่มขึ้นไปอันนี้เลข9ตัว9หลักนะครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ครับนี่คือสูตรที่3ครับต่อไปสูตรที่4ครับ สูตรที่ 4 ให้นำหลักร้อยบวกหลัก 10 ล่างนะครับ หลักร้อยรางวัลที่ 1 ก็คือ 3 ครับบวกหลัก 10 ล่างคือ 9 ครับเท่ากับ3บวก9นะครับหลัก 10 สูตรที่ 4 ครับร้อยบวก 10 ล่างเท่ากับ3บวก9ได้เท่ากับ 12 ครับเอา 2 ตัวหลังเลขทำสูตรนะครับได้ 2 ก็บวกจากเลข 2 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ครับนี่คือสูตรที่ 4 ครับต่อไปสูตรที่ 5 ครับ สูตรที่ 5 ให้นำหลัก 10 บนบวกหลัก 10 ล่างครับหลัก 10 บนก็คือ 9 ครับหลัก 10 บวกหลัก 10 ล่างคือ 9 ครับเท่ากับ9บวก9นะครับเท่ากับ9บวก9ครับ10 บนบวก 10 ล่างเท่า9บวก9เท่ากับ 18 ครับเอา 8 ตัวหลังเลขทำสูตรครับ8ก็บวกจากเลข 8 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 8 9 0 1 2 3 4 5 6 ครับนี่คือสูตรที่ 5 ครับ ต่อไปสูตรที่ 6 นะครับสูตรที่ 6 ให้นำหลักหน่วยบนบวกหลัก 10 ล่างนะครับหลักหน่วยบนก็คือเลข 1 ครับบวกหลัก 10 ล่างคือเลข 9 ครับเท่ากับ1บวก9นะครับสูตรที่ 6 ครับหน่วยบนบวก 10 ล่างเท่ากับ1บวก9 1บวก9เท่ากับ 10 ครับได้ 10 เอา 1 เอา 0 ตัวหลังเลขทำสูตรเลยครับได้ 0 บวกจากเลข 0 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับนี่คือสูตรที่ 6 ครับต่อไปสูตรที่ 7 ครับสูตรที่ 7 ให้นำหลัก 10 ล่างบวกหลัก 10 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 ครับหลัก 10 ล่าง ก็คือ 9 ครับบวกหลัก 10 3 ตัวล่างครั้ง 1 คือ 3 ครับเท่ากับ9บวก3นะครับในสูตรที่ 7 ครับ 10 ล่างบวกหลัก 10 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 เท่ากับ9บวก3 9บวก3เท่ากับ 12 ครับได้ 12 เอา 2 ตัวหลังนะครับเลขทำสูตร 2 ก็บวกจากเลข 2 เพิ่มไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ครับนี่คือสูตรที่ 7 ครับ ต่อไปสูตรที่ 8 นะครับสูตรที่ 8 ให้นำหลัก 10 ล่างบวกหลัก 10 3 ตัวล่างครั้งที่ 2 ครับหลัก 10 ล่างนะครับหลัก 10 ล่างคือ 9 ครับบวกหลัก 10 3 ตัวล่างครั้งที่ 2 หลัก 10 ก็คือ 7 ครับเท่ากับ9บวก7นะครับในสูตรที่ 8 ครับ 10 ล่างบวกหลัก 10 3 ตัวล่างครั้งที่ 2 เท่ากับ9บวก7 9บวก7เท่ากับ 16 ครับ 16 เอา 6 ตัวหลังเลขทำสูตรครับได้เลข 6 ก็บวกจากเลข 6 เพิ่มกันไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4 ครับนี่คือสูตรที่ 8 ครับต่อไปสูตรที่ 9 ครับ สูตรที่ 9 ให้นำหลัก 10 ล่างบวกหลัก 10 3 ตัวล่างครั้งที่ 3 ครับหลัก 10 ล่างนะครับหลัก 10 ล่างก็คือ 9 ครับบวกหลัก 10 3 ตัวล่างครั้งที่ 3 ก็คือออก 5 ครับคือ 5 หลัก 10 ล่างที่ 3 ออก 5 ครับ 5 ครั้งที่ 3 ก็คือ 5 7 8 ครับก็คือ 5นำ5 9บวก5นะครับสูตรที่9 ครับ 10 ล่างบวก10 3 ตัวล่างครั้ง10 ล่างนะครับบวกหลัก 10 3 ตัวล่างครั้งที่ 3 ครั้งที่ 3 ออก 5 7 8 ครับหลัก 10 คือ 7 นะครับหลัก 10 คือ 7 ประทานโทษนะครับ9บวก7นะครับในสูตรที่ 9 ครับ 10 ล่างบวก10 3 ตัวล่างครั้งที่ 3 เท่ากับ9บวก7 9บวก7ได้กับ 16 ครับเอา 6 ตัวหลังเลขทำสูตรครับบวกจากเลข 6 เพิ่มขึ้นไป อันนี้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4 ครับนี่คือสูตรที่ 9 ครับต่อไปสูตรที่ 10 ครับสูตรที่ 10 ให้นำหลัก 10 ล่างบวกหลัก 13 ตัวล่างครั้งที่ 4 ครับหลัก 10 ล่าง ก็คือ 9 ครับบวกหลัก 13 ตัวล่างครั้งที่ 4 ก็คือ 0 ครับเท่ากับ9บวก0นะครับในสูตรที่ 10 ครับ10 ล่างบวก 13 ตัวล่างครั้งที่ 4 เท่ากับ9บวก0 9บวก0เท่ากับ9ครับได้9นะครับก็บวกจากเลข9เพิ่มไปให้เลข9ตัว9หลักนะครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ครับนี่คือสูตรเลขปักหลัก 10 ล่างทั้ง 10 สูตรนะครับเมื่อได้เลขทั้ง 10 สูตรก็จะนับแต้มชนกันนะครับ นับแต้มชนเลขที่ชนกันทั้ง 10 สูตรก็จะเป็นเลขเด่นปักหลัก 10 ล่างนะครับในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2563 นะครับ มาดูสูตรมานับแต้มตั้งแต่เลข 1 กันไปนะครับตั้งแต่เลข 1 ครับจะชนกี่สูตรครับ1ก็1สูตร2สูตร3สูตรสูตรที่ 4 ไม่มีเลข1ครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0 ไม่มีเลข1ครับก็ข้ามไปครับต่อไปเลข2ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตร9สูตร10สูตรนะครับเลข2ชนตัวที่1ครับ10สูตรครับเลข2นะครับ ชน10สูตรครับเลข2ครับ10สูตรครับต่อไปเลข3ครับ เลข3สูตรที่1เลข3ไม่มีนะครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ไม่มีเลข3นะครับต่อไปเลข4ครับ เลข4ครับ1สูตรสูตรที่2เลข4ไม่มีครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3ไม่มีเลข4ครับต่อไปเลข5ครับ เลข5นะครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรสูตรที่8ไม่มีเลข5ครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4ไม่มีเลข5ครับก็ข้ามไปครับต่อไปเลข6ครับมานับแต้มเลข6ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตร9สูตร10สูตรครับเลข6เป็นตัวที่2ครับ10สูตรครับเลข6นะครับเป็นตัวที่2ครับ10สูตรครับต่อไปเลข7ครับ นับแต้มเลข7นะครับ เลข7 1สูตร2สูตรสูตรที่3เลข7ไม่มีครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ไม่มีเลข7นะครับก็ข้ามไปครับต่อไปเลข8ครับ มานับแต้มเลข8ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตร9สูตร สูตรที่10เลข8ไม่มีนะครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ไม่มีเลข8ครับก็ข้ามไปครับ ต่อไปเลข9ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร สูตรที่6ไม่มีเลข9ครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8ไม่มีเลข9ครับต่อไปเลข0ครับ นับแต้มเลข0ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตร9สูตร10สูตรครับเลข0ชนตัวที่3ครับชน10สูตรนะครับนี่คือ สรุปตัวเลขทั้ง 10 สูตรนะครับ เลขที่ชนกันทั้ง 10 สูตรจะมี 3 ตัวเลขด้วยกันนะครับ ก็คือมีเลข 2 เลข 6 เลข 0 ครับ 260 เป็นเลขเด่นปักหลัก 10 ล่างงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2563 นะครับ นี่คือข้อมูลที่ผม คิดค้นสรุปหาเลขเด่นมาลงให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับ มารอดูกันว่าในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2563 เลขปักหลัก 10 ล่าง 3 ตัวนี้ 1 เลข 2 เลข 6 เลข 0 จะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวไหนเด่นที่สุดก็มารอสรุปรอลุ้นกันในคลิปต่อๆไปครับ ผมก็จะนำคลิปมารวบรวมให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่ชอบแนวทางเลขปักหลักสิบล่างนะครับ ผมก็จะหาข้อมูลดีๆ มาลงให้ท่านสมาชิกได้เทียบเคียงกันอีกในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลมาลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทาง ประกอบการตัดสินใจก็ฝากด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆหวยเด่นๆมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวล่างงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2563 เฮงๆกันทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ